สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นแต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นค่ะสำหรับช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Chanel จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพสำหรับวันนี้ตลอดช่วงเวลาของรายการมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะยกตัวอย่างเช่นจะพาไปทำความรู้จักกับโรคคลั่งผอมทำให้พฤติกรรมการรับประทานอาหารผิดปกติอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนอกเหนือจากนี้ค่ะจะไปทำความรู้จักกับ Metaverse เป็นโลกเสมือนจริงที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กพยายามจะสร้างขึ้นมาแล้วทำให้มันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราและทิ้งท้ายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองจะพาขึ้นไปในพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดลำปางเพื่อส่งมอบรอยยิ้มให้กับชาวดอยในพื้นที่สูงพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพียง 6 บาทหรือ 12 รูปีรักษาฟรีได้ 1 คนในสถานการณ์โควิด -19 ชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาลธนาคารทหารไทยธนชาติเลขที่บัญชี 078-2-14799-5
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่น ๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
เนื่องในมงคลสมัยที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงเจริญพระชนมายุครบ 8 รอบในปี 2566 วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจึงได้ดำริจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราชอัมพระมหาเถระขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรมโดยบูชาพระผงพระรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ถึง 30 ธันวาคม 2564
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจไปด้วยกันนะคะเริ่มต้นเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความพยายามของหลายประเทศค่ะที่จะทำให้เด็กๆได้รับวัคซีนจะได้ปลอดภัยจากโควิด -19 หลังจากที่ในเวลานี้เริ่มทำการเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบแล้วในขณะเดียวกันที่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้มีปัญหาไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่โควิด -19 แต่เด็กวัยรุ่นในญี่ปุ่นค่ะเป็นโรคคลั่งผอมพฤติกรรมการกินผิดปกตินะคะเพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลกระทบต่อร่างกายหลายอย่างทีเดียวแล้วถึงขั้นรุนแรงเสียชีวิตได้เลยนอกเหนือจากนี้จะพาไปติดตามสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศญี่ปุ่นค่ะตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นภาครัฐจึงผ่อนคลายมาตรการในการเดินทางเข้าประเทศของทั้งนักธุรกิจและนักศึกษานะคะในขณะเดียวกันก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าญี่ปุ่นได้ในช่วงปลายปี 2564 ไปติดตามรายละเอียดแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โอคูเจนบริษัทสหรัฐหุ้นส่วนของภารัตไบโอเทคแถลงว่าได้มีการร้องขอเจ้าหน้าที่อนุมัติใช้ในกรณีฉุกเฉินวัคซีนโควิด -19 โควาซินที่ผลิตในอินเดียกับเด็กอายุ 2 ขวบถึง 18 ปีในสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากที่วัคซีนตัวนี้ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก โควาซินได้ใช้เทคโนโลยีไวรัสเชื้อตายซึ่งใช้กันทั่วไปในวัคซีนเด็กอื่นๆรวมถึงวัคซีนโปลิโอปัจจุบันโควาซินใช้แล้วใน 17 ประเทศมีประชากรวัยผู้ใหญ่นอกสหรัฐโดยเฉพาะในอินเดียฉีดวัคซีนโควาซินไปแล้วหลายสิบล้านรายค่ะ ผลการทดลองทางคลินิกในเด็กอายุ 2-18 ปีจำนวน 526 คนที่ได้รับวัคซีนโควาซิน 2 เข็มเว้นระยะห่าง 28 วันพบว่ามีประสิทธิภาพการป้องกันได้พอๆกับผลลัพธ์ในอาสาสมัครวัยผู้ใหญ่อายุ 18 ปีขึ้นไปและไม่พบอาการไม่พึงประสงค์รุนแรงใดๆหรือถึงขั้นเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแต่ขนาดตัวอย่างในการศึกษาอาจไม่มากพอที่จะตรวจพบผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นน้อยมากๆข้อมูลของโอคูเจนซึ่งรวบรวมจากการทดลองทางคลินิกนอกสหรัฐและใช้ในอาสาสมัครเด็กเพียงกลุ่มเล็กๆก็อาจไม่เพียงพอที่จะได้รับอนุมัติจากสำนักงานอาหารและยาแห่งชาติสหรัฐหรือ FDA ค่ะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ FDA ก็เคยเรียกร้องให้ไฟเซอร์และโมเดอร์นาซึ่งวัคซีนโควิด -19 ของพวกเขาได้รับอนุมัติใช้แล้วในสหรัฐดำเนินการทดลองกับเด็กหลายพันคนเพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับผลข้างเคียงใดๆที่ผ่านมาวัคซีนของไฟเซอร์เพิ่งได้รับอนุมัติใช้ในสหรัฐกับเด็กอายุระหว่าง 5-11 ขวบไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ขณะที่อินโดนีเซียโดยสำนักงานอาหารและยาหรือ BPOM อนุมัติการใช้วัคซีนโควิด -19 ของซีโนแวคในเด็กที่มีอายุระหว่าง 6-11 ปี หลังจากที่ BPOM ได้มีการอนุมัติการใช้วัคซีนโควิด -19 ของ Pfizer BioNTech ในเด็กอายุระหว่าง 5-11 ปีไปก่อนหน้านี้ โดยหัวหน้าสำนักงาน BPOM ได้แถลงข่าวนะคะว่าการอนุมัติใช้วัคซีนป้องกันโควิด -19 ในกลุ่มเด็กเล็กเป็นเรื่องที่น่ายินดีการฉีดวัคซีนในเด็กถือเป็นเรื่องเร่งด่วน เนื่องจากตอนนี้บรรดาโรงเรียนต่างๆเริ่มทดลองเปิดการเรียนการสอนในห้องเรียนมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้วค่ะ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอินโดนีเซียก็เปิดเผยว่า อินโดนีเซียอาจเริ่มฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเด็กเล็กประมาณต้นปีหน้า เนื่องจากต้องรอคำแนะนำเพิ่มเติมจากสมาคมกุมารแพทย์อินโดนีเซียอีกครั้ง สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในอินโดนีเซีย มีจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อและผู้ป่วยที่เสียชีวิตมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยผู้ป่วยติดเชื้อมีจำนวนสะสมมากกว่า 4 ล้านราย เสียชีวิตแล้วกว่า 140,000 ราย ส่วนอัตราการฉีดวัคซีนมีผู้รับการฉีดครบโดสแล้ว 27% ของจำนวนประชากรทั้งหมดกว่า 270 ล้านคนค่ะ คราวนี้ไปดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ สื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นมีการรายงานข่าว ว่าจำนวนเด็กหนุ่มสาวที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคคลั่งผอมด้วยพฤติกรรมการรับประทานที่ผิดปกติในญี่ปุ่น มีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นประมาณ60%ในปีงบประมาณ 2020 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความวิตกกังวลและความกดดันที่เพิ่มขึ้นท่ามกลางการระบาดใหญ่ของโควิด -19 นั่นเอง ผลสำรวจที่เผยแพร่ช่วงเดือนตุลาคมโดยศูนย์สุขภาพและพัฒนาการเด็กแห่งชาติญี่ปุ่น หรือ NCCHD พบว่าเด็กชาย 28 คน และเด็กหญิง 230 คนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะการรับประทานอาหารที่ผิดปกติในปีงบประมาณ 2020 ซึ่งนับถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมากกว่า60% จากปีก่อนหน้าโดยมีเด็กชาย 9 คนและเด็กหญิง 132 คนเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยอาการดังกล่าว ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นจาก 6 และ 93 คนตามลำดับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ จากการสำรวจนาน 2 เดือนที่สิ้นสุดเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่าง NCCHD กับสถาบันการแพทย์ 26 แห่งใน 19 จาก 47 จังหวัดของญี่ปุ่น ยังพบว่าโรงพยาบาลบางแห่งขาดแคลนเตียงให้บริการผู้ป่วยที่มีภาวะผิดปกติดังกล่าวอย่างรุนแรง ถึงแม้จำนวนผู้ป่วยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเตียงเหล่านี้ถูกนำไปใช้รองรับผู้ป่วยโควิด -19 นั่นเอง สำหรับโรคคลั่งผอมหรือโรคกลัวอ้วนเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ผิดปกติ จนผู้ป่วยมีน้ำหนักตัวต่ำผิดปกติ หวาดกลัวน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น และบิดเบือนการรับรู้เรื่องน้ำหนักตัว ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ภาวะคุกคามชีวิตหรือเสียชีวิตได้ เจ้าหน้าที่ NCCHD เชื่อว่าการเพิ่มขึ้นของเด็กหนุ่มสาวที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคคลั่งผอมมีสาเหตุมาจากการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ซึ่งส่งผลทำให้ชีวิตการเรียนของนักเรียนประถม มัธยมต้น และมัธยมปลายต้องหยุดชะงักลง และนี่ล่ะค่ะนำพาให้เกิดความตึงเครียดและความวิตกกังวลมากขึ้น ส่วนผลสำรวจอื่นๆของ NCCHD ก็ยังพบเด็กหนุ่มสาวจำนวนมากกังวล และไม่พอใจกับชีวิตการเรียนหลังจากที่เกิดโรคระบาดใหญ่โดยเด็กชายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้แสดงความสงสัยนะคะว่าผู้คนจะต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านและไม่ทำอะไรเลยหรือไม่ ขณะที่เด็กหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กล่าวว่าเธอต้องการใช้ชีวิตอย่างปกติสุขโดยเร็วที่สุดค่ะ ทาง NCCHD จึงแนะนำนะคะว่าควรต้องมีสถาบันการแพทย์ที่สามารถรักษาผู้ป่วยที่มีความผิดปกติด้านการรับประทานอาหารเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองและโรงเรียนให้ความสนใจกับเด็กๆที่ประสบปัญหาการลดน้ำหนักและส่งพวกเขาไปยังโรงพยาบาลก่อนที่สุขภาพจะย่ำแย่ลงนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในญี่ปุ่นก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการเริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆรัฐบาลญี่ปุ่นตอบรับเสียงเรียกร้องจากภาคธุรกิจด้วยการประกาศแผนผ่อนคลายมาตรการควบคุมการเดินทางเข้าประเทศตั้งแต่วันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 ครบโดสแล้วแต่การปลดล็อกนี้ก็จะยังไม่มีผลต่อนักท่องเที่ยวแต่อย่างใด นอกเหนือจากนี้นะคะรัฐบาลญี่ปุ่นก็ยังวางแผนที่จะมอบเงิน 100,000 เยนคำนวณออกมาเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ 30,000 บาทให้กับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเพื่อเยียวยาโควิด -19 ในขณะเดียวกันก็ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการจับจ่ายใช้สอยไปในตัวเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโลกเสมือนจริง Metaverse ที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กวางแผนไว้และกำลังจะให้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
เนื่องในมงคลสมัยที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงเจริญพระชนมายุครบ 8 รอบในปี 2566 วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจึงได้ดำริจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราชอัมพระมหาเถระขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรมโดยบูชาพระผงพระรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ถึง 30 ธันวาคม 2564
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่น ๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวในช่วงคนไฮเทคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามการรีแบรนด์ครั้งยิ่งใหญ่ของ Facebook หลังจากที่เขามีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta แล้วเนี่ยตอนนี้กำลังสร้างโลกเสมือนจริงที่เรียกกันว่า Metaverse ค่ะหลายๆคนตั้งคำถามขึ้นมาว่า Metaverse เนี่ยคืออะไรยังไม่เข้าใจยังไม่รู้จักเลยแล้วในขณะเดียวกันเห็นข่าวออกมาว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กต้องการจะให้ Metaverse เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เอ๊ะ แบบนี้จะมีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ ในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาชื่อของ Facebook เป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักและจดจำกันได้ทั่วโลกค่ะ ถือเป็นผลงานที่โดดเด่นและสร้างชื่อในการสร้างโลกโซเชียลมีเดียของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่เชื่อมต่อทุกคนในโลกให้ใกล้ชิดกันได้มากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็สามารถเชื่อมต่อถึงกันได้โดยง่าย และถือเป็นการก้าวชั้นยกระดับของ Facebook อีกขั้นหนึ่งที่จะเปลี่ยน Facebook ให้เป็นโลกเสมือนจริงมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กตัดสินใจรีแบรนด์บริษัทใหม่ โดยลบชื่อ Facebook แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นชื่อ Meta พร้อมกับมีการแนะนำ Metaverse โลกเสมือนจริงแบบใหม่ที่ทำทุกอย่างได้เหมือนจริงค่ะ โดย Facebook จะกลายเป็นเพียงหนึ่งในแบรนด์ลูกไม่ใช่บริษัทแม่อีกต่อไป โดยที่มี Meta เป็นบริษัทแม่และเตรียมที่จะเปิดขายหุ้นในชื่อ MVRS ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ค่ะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบอกว่าการรีแบรนด์ในครั้งนี้คาดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะกู้ชื่อเสียงของ Facebook กลับมา หลังจากที่มีการเปิดโปงเรื่องที่ Facebook อนุญาตให้มีข่าวปลอมมากมาย Metaverse จะเป็นสถานที่ที่โลกจริงๆ และโลกดิจิทัลมาเจอกัน โดยคนที่ใช้นั้นจะสามารถสร้างสรรค์ตัวเองให้เป็นอวตารที่จะทำให้เหมือนตัวเราจริงๆ หรือเป็นตัวละครแฟนตาซีอย่างไรก็ได้โดยตัวอวตารจะสามารถสื่อสารพูดคุยได้ทุกอย่าง ทั้งทำงานเล่นประชุมไปคอนเสิร์ต หรือแม้กระทั่งลองเสื้อผ้าโดยที่เราไม่ต้องไปยังสถานที่นั้นๆจริงๆค่ะ โดยการจะให้เข้าถึงโลกของ Metaverse นั้นทำได้ 3 วิธีด้วยกัน 1. การใช้แว่น Oculus เพื่อที่จะให้เข้าถึงโลกของ VR Virtual Reality ซึ่งเราก็จะสร้างอวตารขึ้นมาแล้วไปอยู่ในโลกเสมือนจริงได้แบบเต็มตัว 2. ใช้แว่น Ray-Ban หรือแว่นอื่นๆ หรืออุปกรณ์ที่บรรจุเทคโนโลยี AR ซึ่งจะทำให้คุณใช้งานได้ปานกลาง ลองนึกถึงการเล่นโปเกมอนที่มีโปเกมอนมายืนอยู่ในสถานที่จริงๆ 3. การใช้งานผ่านอุปกรณ์ทั่วไปอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือ จะทำให้เราสัมผัสโลกเสมือนจริงนี้ได้น้อยที่สุดค่ะ สำหรับตอนนี้ Facebook กำลังสร้างและทดลองใช้โลก Metaverse นี้ขึ้นมาจริงๆ ที่มีชื่อว่า Horizon Workroom ที่จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ใช้แว่น VR Oculus สามารถที่จะเข้ามาประชุมและทำงานได้ในโลกเสมือนจริงค่ะ นอกจากนี้ก็มีการส่งภาพโฮโลแกรมของเราไปร่วมคอนเสิร์ตกับเพื่อน การนั่งร่วมประชุมในโลกเสมือนจริงร่วมกันกับพนักงานคนอื่นๆ โดยที่ทุกคนทำงานที่บ้าน หรือการเล่นเกมแล้วเอาตัวเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ โดยทาง Facebook บอกเลยนะคะว่า Facebook จะมีการจ้างคนในยุโรปอีก 10,000 คน เพื่อทำคอนเซปต์โลกเสมือนจริงนี้ให้เป็นจริงให้ได้ค่ะ นอกจากนี้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็ยังประกาศด้วยว่าการโทรศัพท์ผ่าน Facebook Messenger จะทำได้แล้วในแบบ VR และวางแผนที่จะเปิดตลาดโลกเสมือนจริง เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถพูดคุยและเล่นเกมในโลกเสมือนจริงได้อย่างใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้นะคะ Facebook ก็มีการประกาศทุ่มเงินกว่า 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้เกิดการพัฒนา มั่นใจค่ะว่าโลก Metaverse นั้นจะมีความปลอดภัยมากเพียงพอ โดยเงินจำนวนนี้จะทำการแจกจ่ายให้กับองค์กรและสถานศึกษาต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล และ Women in Immersive Tech เป็นต้น ยังไงก็ตามมีนักวิเคราะห์หลายคนที่มองว่าการสร้าง Metaverse อาจทำให้เกิดความกังวลในเรื่องความปลอดภัย จากเดิมที่เวลาเล่น Facebook โฆษณาที่ปรากฏในหน้า Facebook นั้นจะขึ้นอยู่ภูมิภาคที่อยู่ อายุ เพศ สิ่งที่คลิกที่สนใจ รายได้ และอื่นๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโลก Metaverse แล้ว ผู้ผลิตแพลตฟอร์มจะสามารถเข้าถึงชีวิตส่วนตัวของเราได้มากกว่านั้น ทั้งภาษากายในตอนนั้นๆ การตอบโต้ทางสรีรวิทยา และรู้ว่าเรากำลังคุยกับใคร และคุยอย่างไร จนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ความเป็นส่วนตัว และนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่เราต้องระวังค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Meta ชื่อใหม่ของ Facebook พร้อมกับการยกระดับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Metaverse นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นโลกเสมือนจริง ที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กตั้งเป้าหมายเอาไว้จะสร้างให้โลกเสมือนจริงที่ว่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราแบบที่เขาเคยทำสำเร็จแล้วกับ Facebook วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน กลับมาพบกับคนหลังข่าวได้ใหม่พรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ